ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคน วันนี้ก็แกงบอน แกงบอนแล้วนี่ ต้มบอนใส่หนังค่ะ บอนใส่หนัง นี่หนังควาย หนังภาพยนตร์ นี่ก็ตำยานางค่ะ อะไรน่ะ
หมู
เออ ทั้งใช่หมูทั้งใช่ปลาเนาะ ไปแย่ไข่มดแดงมาก่อน กินมื้อลืนนี่นะ ไม่ได้กินวันนี้ ไปคนเอ็ดพะโหล มันละคันนะ
เฮ้ย ว่าเองคันคนก็ดี เอามาออกเลยไม่ต้องต้มต้องอะไรแน่นอนไม่ต้องพูดถึง รับรองคันแน่นอน เอาอะไรเหรอ
เอาหิมาตามเลยเดี๋ยวช่างไปแย่
มาปัดเวะเยี่ยมลาหันเห็นเราหนังหันมาสั่งแล้วนะ ว่าไปเห็นจะพ้าอย่างนั้นนะ
เอาก็ยังใส่ไม้นั่นก็แย่จังไปอุกอ่างห่างน้อยๆกันบ่แย่ก็ตัดลงมาเลยจบ น่วมๆลงมาหนาวแบบนี้มันบ่ตีงคีงหรอก บรรยากาศหนาวแท้ๆจ๊ะเอ๋คนอยู่ไหนวะ อืม อืมฝนจะตกเมื่อกี้นี่ฝนตกเด้อ บรรยากาศเหมือนฝนตกนะคะ เอฟ ซี ค่ะ เรื่องจริง ไม่หนาวเหรอ บุญรอดเอ้ยบ่หนาวบ่อีหยังบุยหยังคือบ่มีผู้ใดเฮ็ดใช่หยัง
มันละคือว่าเจ้าเอาอหย่างมาให้มัน
โอ้แล้ว
มัน
ว่า
ใจมันคล้องผ่าเออ
เออ
โง่
<laughs> เดี๋ยวยายไปเอา
มาบ่มีหยังมันก็เลยให้
โอ้
อืม
โอ้บ่ลูกบ่เด้อเดี๋ยวยายไปเอานมเด้อโอเคบุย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 ใจเลยตนชาติลานกูโอเคค่ะ
นั่นเห็นบ่นั่น
น้ำลายยืด <laughs> ทุกครับ
นั่นคือ นั่นคือหวยเบ้าบ่บัด
ทุกครับทุจ้าก่อนลูกจ้าจ้าก่อนจ้าจ้างามๆเร็วๆจ้าช่วยๆ
ลูกตาสวยๆลูกลูกตาสวยๆยกมือขึ้นตาเอ
เอ อเอ้ยน้ำตาเต็มหน่วยนึกว่ายายเอาอะไรมาให้
อ
มายายไม่มีเอาเอาอะไรมาให้เลยให้เลย ต่อไปนี่ยายมา <laughs> ยายก็ต้องติดอะไรมามั่งอะหนาวใช่หนาวโจนดเขียวทั้งเทิงเลยอมใส่เสื้อแขนยาวให้ใส่เสื้อกางเกงขายาวให้ลูกนะเด้อรถเด้อ
อืมอืม
มันเป็นหอบหืดได้น้ำตาให้โค้งตาแทนเนาะเฮ้ย
พ่อจำเนี่ย
ตำยานางกอมอมบอน
บอกอายุบต้นหอมไทย
ต้นหอมมาทางลึก
ที่เอาค่ะ
ผักกาดมึงอยากกลับไปเก็บอารถเออพอกินแล้วเงินบ่ผักกาดไหม
เออ
ต้นหอมก็เอามาครึ่งหนึ่งมาเอาไปให้เดี๋ยวช่างแบกมาให้ออมบอนนะคะออมบอนใส่ไข่มดแดงเดี๋ยวจะไปแหย่ไข่มดแดงพร้อมจ๊ะเอแม่ได้กินเลยเงียบเชียบเชีย
อืมเพิ่นก็เข้าใจเข้าใจว่าเจ้าเอาหยังมาให้เพิ่นแล้ว
เลยบ่ให้บ่บ่ได้เลยให้
บ่ได้เพิ่นก็ให้แล้วเพิ่นบ่ไหวแล้วบัดเพิ่นก็ย้ายเอาหยังมาเอาหยังกินมาให้เนาะ
กูทาอยู่ติกูทากินอยู่บ่
อืมบัดบ่เห็นละบาดเอาละบาด เอาพริกชี้หน่วยกับมาเผ็ด
แหมลีลากินนมในเหลือเกินว่ะ
นมมันก็เบิดละ ตาพี่ก็บอกเอานมมา
ฮะ ร้านอีปุ้ยเด้
ไอ้กูก็เป็นหยังบ่มีเงินสดไปซื้อเขา ตาพี่ก็ไปเซ็นเอาเฮ้ย น้ำบักยอดทุ่งมาก็จะโอนให้เราหมดเลย
เอ๊ได้กินเลยยิ้มเลยเอ๊ยิ้มเฉยเลย บุย
อืม เขาก็ยังว่าของขาเจ้าเจียวยังมาให้แล้วมาเห็นไว้กับมือเปล่าให้แล้วว่ะ เพชรเพชร
บรรยากาศค่ะ ไฟก็บ่มีโอ้ยตาย อมบอนค่ะ <coughs> หน้าตาเป็นนี้ค่ะ ตำยานางใส่แล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวรอคลิปสองค่ะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ